ให้ลองดูสักต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่เอาไม่ทิ้ง พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียใจตะโกนเสียงดังและฟังชัด
ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
ยาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเกตเดียเรายาเจซิโนสิกุดรอยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือลืมเม็ดพวกเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันไม่หาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธเครื่องบินว่าของยาเบอร์เข้าเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาตอนเลยระดับสิแบบว่าเตรียมผู้กินชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกไม่วางวนไม่ยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สักแก้วลูกเบียร์คือแอนตี้ดรัก เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่บาน ใครคิดว่าชัวร์นะไปกันบอกให้ลองดูสักตั้งต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่เอาไม่ทิ้ง พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียใจตะโกนเสียงดังและฟังชัด
เราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
สักแก้วลูกเบียร์คือแอนตี้ดรัก เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่บาน ใครคิดว่าชัวร์นะไปบอกให้ลองดูสักตั้งต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่เอาไม่ทิ้ง พวกสารเคมีไม่ดีครับ เสียชีพได้อย่าเสียใจตะโกนเสียงดังและฟังชัด
เราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ขอขอบพระคุณคณะท่านกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2567 ระดับทอง ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน